สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สี่ ทั้งสองห้องนะครับ หลังจากที่ครูสอบเก็บคะแนนไปแล้วนะครับครูตรวจแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับนักเรียนทำผิดกันนะครับทำผิดกันนักเรียนต้องดูดีๆนะครับ ในการโยนวัตถุขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับนักเรียนจะต้องรู้รายละเอียดนะครับว่าเราโยนขึ้นไปด้วยความเร็วนะครับเท่านี้มันจะขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่แล้วก็ตกลงมาเท่าไหร่นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจในการ โยนวัตถุขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับก็ให้ไปดูในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับศึกษาทำความเข้าใจดีๆนะครับ ย้ำเลยเวลานะครับเวลาที่มันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดกับเวลาที่มันตกจากจุดสูงสุดนะครับลงมา ที่จุดเดิมนะครับมันใช้เวลาเท่ากันนะครับ ทีนี้ดูนะครับ โจทย์บอกว่าโยนก้อนหินขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับ ด้วยความเร็วนะครับยี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับ m slash s นะครับ จงหาว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับสามวินาทีนะครับก้อนหินอยู่สูงจากพื้นกี่เมตรนะครับทีนี้ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับจงหาว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีก้อนหินอยู่สูงจากพื้นกี่เมตรนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่า ไอ้ที่โยนก้อนหินขึ้นไปเนี่ย ด้วยความเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาทีเนี่ย มันขึ้นไป นะครับมันขึ้นไปแบบนี้ โยนขึ้นไปด้วยความเร็วยี่สิบมันขึ้นไปปั๊บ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  แล้วมาถึงจุดสูงสุด มันใช้เวลากี่วิ สมมุติว่ามันใช้เวลา อ่า หนึ่งวินาทีสมมุติว่านะครับ สมมุติว่ามันใช้เวลาหนึ่งวินาทีในการขึ้นไปที่จุดสูงสุดเพราะฉะนั้นเวลาที่มันตกลงมา มันก็จะใช้เวลานะครับ หนึ่งวินาทีนะครับอันนี้สมมุตินะครับว่า ขึ้นไปหนึ่งวิมันก็ต้องตกลงมาหนึ่งวินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโยนก้อนหิน ขึ้นไปนะครับ แล้วก้อนหินจะตกลงสู่พื้นภายในเวลาสองวินาทีเพราะขาขึ้นหนึ่งวิขาลงสองวินะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่โจทย์ถามนะครับเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีก้อนหินอยู่สูงจากพื้นกี่เมตรเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้เลยสมมุติว่ามันหนึ่งวินะครับลูก เราก็จะตอบว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีก้อนหินมันอยู่พื้นแล้ว เพราะว่ามันโยนขึ้นไป ใช้เวลาหนึ่งวินะครับตกลงมาก็หนึ่งวิสองวิเพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีก้อนหินมันอยู่พื้นอยู่แล้วนะครับอันนี้สมมุติว่าเราหาเวลาได้ว่ามันขึ้นไปที่จุดสูงสุดหนึ่งวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องรู้ว่า ไอ้มันขึ้น โยนขึ้นไปด้วยความเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาทีเนี่ย มันขึ้นไปมันใช้เวลากี่วินะครับเราถึงจะ ตอบได้นะครับแล้วก็เราก็ไปหาที่จุดสูงสุดก่อนนะครับโอเค ครูก็จะ อันดับแรกเลยนะครับ ครูก็จะหา เวลานะครับที่มันขึ้นไปที่จุดสูงสุด โอเคครูก็จะวาดรูปนะครับ ครูจะหาเวลาปุ๊บที่โยนขึ้นไปด้วยความเร็วต้น u เท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ มันก็ขึ้นไปปั๊บปั๊บปั๊บตอนนี้เราคิดที่ช่วงขาขึ้นมาตรงนี้คือจุดสูงสุดณจุดสูงสุดความเร็วจะเป็นศูนย์นะครับเพราะเราคิดที่ช่วงขาขึ้นก็ตรงนี้ก็ให้เป็นความเร็วปลายนะครับคิดที่ เราคิดถึงช่วงไหนก็ให้ช่วงนั้นเป็นความเร็วปลายนะครับสมมุติว่าเราคิดที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วปลายนะครับคิดถึงจุดตรงไหนตรงนั้นก็จะเป็นความเร็วปลายนะครับจุดที่เราคิดโอเคความเร็วปลายที่จุดสูงสุดตอนนี้คิดที่จุดสูงสุดความเร็วก็จะเป็นศูนย์เมตรต่อ วินาทีเห็นไหมครับลูก ครูก็จะหาว่ามันขึ้นไปได้กี่วิ พอมันขึ้นไปได้กี่วิเราก็จะรู้ว่ามันตกลงมากี่วินะครับ โอเค เราก็จะมี แรง G ที่กระทำต่อวัตถุที่เคลื่อนที่แนวดิ่งอยู่แล้ว G ก็ใช้คำนวณมีค่าเท่ากับสิบเมตร ต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาเขียนว่าเรารู้อะไร อันที่หนึ่งก็เหมือนในโจทย์แล้วรู้ u ก็คือความเร็วในการโยนก้อนหินเท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที อันที่สองรู้ความเร็วปลายณจุดสูงสุด ย้ำนะครับความเร็วปลายณจุดสูงสุดนะครับ เท่ากับ ศูนย์เมตรต่อวินาทีเพราะว่าณจุดสูงสุดมันไม่มีความเร็วแล้วมันพร้อมที่จะตกลงมาแล้วนะครับ ทีนี้อันที่สามรู้ค่าแรงโน้มถ่วงโลกคือค่า g มีค่าเท่ากับ สิบ เมตร ต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ต่อไปนะครับก็หา ครูจะหาอะไรลูกครูจะหาเวลาขาขึ้นนะครับหา t นะครับหา t ครูก็จะวงเล็บ เวลาขาขึ้นนะครับ ซึ่ง t ที่ครูหาเนี่ยมันไม่ใช่เวลามันไม่ใช่เวลาที่โยนขึ้นไปแล้วมันจะตกลงมานะครับอันนี้เราคิดเฉพาะขาขึ้นเพราะว่าสมมุติว่าเราคำนวณขาขึ้นออกมาแล้วเราก็ต้อง อ่ามาดูบวกกับขาลงซึ่งเวลาขาลงมันจะเท่ากับขาขึ้นก็บวกกันก็จะเป็นเวลาทั้งหมดที่หลังจากโยนก้อนหินไปแล้วปุ๊บมันก็จะตกลงสู่พื้นโอเคหา t ขาขึ้นนะครับมี u มี v มี g มี t จะขาดตัว s ไป สมการที่มันไม่มีตัว s ก็คือสมการที่สามโอเคก็ จาก v เท่ากับ u ลบ gt นี่คือสมการที่สามที่มันไม่มีตัว s นะครับ โอเคก็ จะได้นะครับแทนค่า v ก็มีค่าเท่ากับศูนย์เท่ากับ u ก็คือความเร็วต้นมีค่าเท่ากับยี่สิบเห็นไหมลูกลบ g มีค่าเท่ากับสิบแล้วก็คูณกับ t ครูจะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้โอเคครูจะลบออก g มีค่าเท่ากับสิบ สิบคูณ t ก็จะได้ สิบ t แบบนี้โอเคนะครับมันติดกันคือมันคูณกันทีนี้มาดูลูก ข้างหน้า สิบ t เป็นเครื่องหมาย ลบย้ายไปก็จะกลายเป็นบวกเพราะฉะนั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็น สิบ ที เท่ากับล้นจอไหมลูก โอเคยังไม่ล้นจอนะครับ สิบ ที มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เห็นไหมลูก สิบ ทำอะไรกับ t ลูกคูณอยู่กับ t ย้ายจากการคูณไปก็จะกลายเป็นการหารนะครับ โอเค t นะครับ เลยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ส่วนด้วย สิบ ยี่สิบ หาร สิบ มีค่าเท่ากับ สอง โอเค ปึ๊บ ดังนั้น นะครับ ที่ขาขึ้น นะครับ ที่ขาขึ้นเท่ากับ สอง วินาที เห็นไหมลูก เราเรียนครับ ที่ขาขึ้นเท่ากับสองวินาทีก็คือถ้าโยนก้อนหินขึ้นไปด้วยความเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาทีใช่ไหมลูก ก้อนหินก็จะขึ้นไปแล้วก็จะช้าลงช้าลงช้าลงไปเรื่อยๆ ทีนี้พอมาถึงจุดสูงสุด มันก็จะพร้อมตกลงมาที่ถึงจุดสูงสุดใช้เวลาสองนาทีดังนั้นเมื่อครูโยนก้อนหินขึ้นไปด้วยความเร็วยี่สิบ ก้อนหินก็จะขึ้นไป สองวิ นะครับสองวิเพราะฉะนั้นถึงจุดสูงสุดแล้วปุ๊บก้อนหินก็จะตกลงมาในแนวเดิมแต่ครูเขียนแบบนี้ ตกลงมาในแนวเดิม ปุ๊บ ตัวนี้ก็ สองวิ นะครับสรุปแล้วนะครับถ้าครูโยนก้อนหินขึ้นไปด้วยความเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับ ก้อนหินก็จะตกถึงพื้นภายในเวลาสี่วินาทีเวลาลงคือสี่วินาทีเพราะขึ้นไปสองลงมาสอง ฉะนั้นเรารู้แล้วว่ามันขึ้นไปสอง มันลงมาสองไอ้สิ่งที่โจทย์ถามหาในลูก เมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีเห็นไหมครับ ถามว่าสามวินาทีก้อนหินถึงพื้นหรือยัง ยังไม่ถึงสามวินาทีมันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะ แสดงว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีเนี้ยไอ้ก้อนหินก้อนเนี้ยมันอยู่ในช่วงขาลง เพราะอะไรลูกเพราะขาขึ้นมันมันไปแค่สองวิ ขาลงมาสองวิเวลาเราจับเวลาปุ๊บขึ้นไปสองลงมาสองเป็นสี่วิ โจทย์ถามหาเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีแสดงว่าก้อนหินมันอยู่ระหว่างนี้แหละ อยู่ในช่วงขาลงนะครับอยู่ในช่วงขาลงเห็นไหมครับ เราก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับในการอยากรู้ว่าไอ้เมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีก้อนหินอยู่สูงจากพื้นกี่เมตร นะครับโอเคทีนี้เราอยากรู้ว่าก้อนหินก้อนนี้สมมุติว่าครูให้มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่สูงจากพื้นกี่เมตร ไอ้ตรงเนี้ย นะครับไอ้ตรงเนี้ยเท่ากับ เท่าไหร่ เราจะต้องรู้ความสูง ตรงนี้ อ่าเราต้องรู้ความสูงตรงนี้เพราะอะไรลูกสมมุติว่าเรารู้ความสูงตรงนี้นะครับสมมุตินะ โอเคสมมุติว่าเรารู้ความสูงตรงนี้ร้อยเมตรสมมุตินะครับร้อยเมตร สมมุติว่าเรารู้ความสูงตรงนี้ร้อยเมตร เราก็จะต้อง คำนวณเวลาเราคำนวณเราต้องคำนวณตรงนี้ลูกที่มันตกลงมามันขึ้นไปสอง มันตกลงมาสองแต่โจทย์ต้องการ อะไรลูกโจทย์ต้องการถามว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามนาทีแสดงว่า สองแล้วแสดงว่าตรงนี้เท่าไหร่ลูก ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ก็หนึ่งวินาทีนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะรู้ว่า อันนี้หนึ่งวินะครับลงมานี่หนึ่งวิ เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณอยากรู้ว่าตรงนี้ มันสูงจากพื้นเท่าไหร่เราต้องไปหาจุดสูงสุดก่อนจากนั้นแล้ว ก็ไปดูว่าไอ้ที่ก้อนหินเนี่ยมันตกจากจุดสูงสุด ลงมาแค่หนึ่งวิ งงไหมครับลงมาแค่หนึ่งวิเพราะว่าอะไรลูกโจทย์ถามหาสามวิมันขึ้นไป สองวิแสดงว่ามันต้องลงมาอีก หนึ่งวิ หนึ่งวิครูให้มันอยู่นี้ เพราะฉะนั้นเราก็ไปคำนวณว่าเอ๊ะไอ้หนึ่งวินาทีที่มันตกจากที่อ่าจากจุดสูงสุดลงมาตรงนี้ นะครับ มันตกลงมากี่เมตรพอเรารู้ว่ามันตกลงมากี่เมตรไปลบกับหนึ่งร้อยก็จะเป็นความสูงจากพื้นนะครับโอเคอันนี้ครูจะลบนะครับ รู้แล้วนะครับ มันขึ้นไปนะครับสองวิลงมาสองวิแต่โจทย์ถามหาสามวิ กำหนดตัวนี้นะครับโอเคครูก็จะลบใหม่ เราก็จะไปหาคำ ต่อไปการที่จะหาคำตอบได้เราไปหาจุดสูงสุดก่อนนะครับไปหาจุดสูงสุดก่อน โอเค หา จุด สูงสุดนะครับโอเคหาจุดสูงสุด นะครับเหมือนเดิมครับ ก็ เราต้องการหานี้ลูก ขึ้นไป ที่ความเร็วต้นอยู่เท่ากับยี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับวาดรูปหลายๆรอบนักเรียนผมเข้าใจนะครับขึ้นไปปั๊บ มาถึงนี้คือจุดสูงสุด นะครับณจุดสูงสุดความเร็วปลายอะไรลูก ความเร็วมีค่าเท่ากับศูนย์เมตรต่อวินาทีนะครับ เราอยากรู้ว่าเนี้ยไอ้จุดสูงสุดเนี้ย เท่ากับเท่าไหร่นะครับเท่ากับเท่าไหร่ โอเคก็จะมีแรงอะไรลูกแรง G กระทำต่อมัน G ก็ สิบเมตรต่อ วินาที ตอนนี้เราจะหาจุดสูงสุดนะครับ โอเค ดูนะครับ รู้ ตอนนี้คิดช่วงขาขึ้นนะครับ คิดช่วงขาขึ้นเพราะฉะนั้น อันที่หนึ่งก็จะรู้อะไรครับรู้อยู่ ยี่สิบเมตรต่อวินาที อันที่สองรู้ v เท่ากับศูนย์เมตรต่อวินาทีณจุดสูงสุดนะครับลูกย้ำนะครับ v ในที่นี้คือณจุดสูงสุดนะครับ แล้วแต่เราจะฟิกตรงไหนว่าเป็น v นะครับเราพิจารณาช่วงไหนโอเค อันที่สามนะครับเราก็จะรู้ g มีค่าเท่ากับสิบเมตร ต่อวินาทีกำลังสอง อันที่สี่ เรารู้แล้วครับอันที่สี่ คือเวลาขาขึ้นเวลาขาขึ้นสองวินาทีนะลูกแต่เวลารวมทั้งหมดมันเป็นสี่วินาที อันที่สี่คือ t ขาขึ้นครับ คือสองวินะครับมันขึ้นไปสอง มันก็จะลงมาสอง อ่าครับที่เรารู้เมื่อกี้ หาอะไรครับลูก หา S S ก็คือ จุดสูงสุด อ่า S ก็คือจุดสูงสุดเห็นไหมเราครูเขียนครบห้าตัวแปรเลยลูก นะครับห้าตัวแปรเลยเราต้องการหา S เราต้องการหา S เราใช้สมการนี้ได้ไหมลูก v เท่ากับ u ลบ gt เราจะหา s จากสมการนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะมันไม่มีตัว s เพราะฉะนั้นสมการที่สามนี้ใช้หา s ไม่ได้นะลูกนอกนั้นใช้ได้หมดเลยโอเคเอาสมการที่มันง่ายสุด เอาสมการที่มันง่ายสุดเลย เอายกสมการที่หนึ่งก็ได้โอเคนะครับ คุณจะยกสมการที่หนึ่งออกมาจาก s เท่ากับ ut ลบเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง แบบนี้นะครับ โอเค ก็แทนค่าเข้าไป แทนค่าเข้าไปดูนะลูก s คือสิ่งที่โจทย์ต้องอ่าเราต้องการหานะครับแต่โจทย์ไม่ได้ถามนะครับเราต้องหาไปก่อนว่ามันขึ้นไปสูงเท่าไหร่ นะครับเพื่อในการหาว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีเนี่ย ก้อนหินจะอยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่นะครับโอเค s เท่ากับใส่เข้าไป u ยี่สิบ กับ t คูณกัน t เรารู้แล้วคือเท่าไหร่ลูก คือสองเห็นไหมครับ เวลาขาขึ้นลบ เศษหนึ่งส่วนสอง กับ g กับ t กำลังสองนี่มันคูณกันนะครับ มันคูณกัน แบบนี้เห็นไหมครับ t สองวินาทีแต่มันยกกำลังสองอยู่นะลูก ยี่สิบคูณสองได้เท่าไหร่ลูก ยี่สิบคูณสองได้สี่สิบโอเค s เท่ากับสี่สิบละ ลบด้วย สองตัดสิบได้รับเท่าไหร่ลูก สองตัดสิบได้รับห้าโอเคหนึ่งคูณห้าได้ห้านะครับสองตัดสิบได้รับห้าโอเคเห็นไหมลูก ต่อไปสองยกกำลังสองคือสองคูณกันสองครั้งสอง สองเป็นสี่ สี่คูณห้าก็จะเป็นยี่สิบ โอเคยี่สิบ สี่สิบลบยี่สิบจะเหลือยี่สิบเพราะฉะนั้น s เท่ากับยี่สิบเมตรเห็นไหมครับ เรารู้แล้ว ก็คือโยนก้อนหินขึ้นไปด้วยความเร็วดูนะครับยี่สิบเมตรต่อวินาที ก้อนหินใช้เวลาเดินทางไปที่จุดสูงสุดคือกี่วิลูกคือสองวิ มันขึ้นไปสูงสุดกี่เมตรลูก ขึ้นไปสูงสุด ยี่สิบเมตรนั่นเองนะครับเราได้แล้วยี่สิบเมตรต่อไปเราก็ไปหาในสิ่งที่โจทย์ถามหาได้สบายนะครับสำหรับข้อหนึ่งข้อสอง โอเคนะครับเรารู้แล้วมันขึ้นไปสูงสุดยี่สิบเมตรแต่วันนี้นะครับ โอเคต่อไปเราไปหาเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาที อันนี้ลบออกนะครับลูก ใครไม่ทันก็รีแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะลูกนะ โอเค อ่ะต่อไปครับเราจะมาหาว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีเนี่ยก้อนหินจะสูงจากพื้นเท่าไหร่ นักเรียนต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะลูก ก้อนหินมันขึ้นไป ปั๊บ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  มาถึงจุดสูงสุดใช้เวลากี่วิลูก สองวิอ่าสองวินะครับ ต่อไปพอมันถึงจุดสูงสุดแล้ว มันจะตกลงมา ตามแนวเดิม แต่ครูเขียน แยกออกมาตามแนวเดิมปั๊บปั๊บตกลงมาแสดงว่าจากจุดสูงสุด ลงมาที่เดิมมันก็ต้องใช้เวลาลูก สองวินาทีนะครับใช้เวลาสองวิแต่โจทย์ถามหาเลยลูกจงหาว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีก้อนหินอยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ ซึ่งเรารู้แล้วอันนี้ กี่เมตรลูก กี่เมตรครับ ยี่สิบเมตรอ่าจุดสูงสุดเรารู้เมื่อกี้ยี่สิบเมตร ทีนี้ดู จับเวลาโยนขึ้นไปแล้วจับเวลาปั๊บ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 สองวิ แสดงว่า เขาถามว่าสามวิแสดงว่ามันเหลืออีกกี่วิลูกมันเหลืออีกหนึ่งวิจะครบสามดูนี่ลูก ขึ้นไปสองโจทย์ถามหาสามไปแล้วสองแสดงว่าอีกหนึ่งวินาทีมันอยู่ในช่วง ขาลงนะครับอีกหนึ่งวินาทีมันอยู่ในช่วงขาลงนะครับถามว่ามันลงมาหนึ่งวินาทีมันถึงพื้นหรือยังยังนะครับเพราะว่าจากจุดสูงสุดตกลงมาเนี่ยใช้เวลาสองวิ แต่โจทย์ถามหาสามวิเพราะฉะนั้นสามวิอยู่ในช่วงขาลง นะครับขึ้นไปสองแสดงว่าจากจุดสูงสุดลงมาก็เป็นหนึ่งวิอ่าครูก็จะลบออกปั๊บ อ่าลบออกตรงนี้นะครับ ปั๊บสมมติว่าครูให้ก้อน ก้อนหินอยู่ตรงนี้เห็นไหมลูก อันนี้ก็เท่าไหร่ลูกมันลงมาเท่าไหร่ลูก หนึ่งวิ รวมเป็นกี่วิลูกขึ้นไปสองลงมาแค่หนึ่ง อีกหนึ่งวิตกถึงพื้นพอดีเห็นไหมลูก เพราะว่า เวลารวมคือสี่วินาทีขึ้นไปสองลงมาสองแต่โจทย์ถามหาแค่ สามวินาทีเพราะฉะนั้นมันขึ้นไปสองลงมาแค่หนึ่ง โจทย์ได้ถามว่าอันเนี้ยไอ้ก้อนหินก้อนเนี้ย สูงเท่าไหร่ อ่าสูงเท่าไหร่ เมื่อเวลาผ่านไปสามวินาที นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีนะครับมันสูงเท่าไหร่เราจะต้องไปหาว่าไอ้จากจุดสูงสุดเนี้ย ที่ตกลงมาหนึ่งวินาทีเนี้ยมันตกลงมากี่เมตรกันแน่พอเรารู้แล้วว่ามันกี่เมตรปุ๊บเราก็ไปลบกับยี่สิบก็จะเป็นคำตอบนะครับโอเค เราก็จะพิจารณาว่า พิจารณาช่วงขาลงนะครับ ว่าก้อนหินที่ตกลงมาหนึ่งวิเนี้ย มันตกลงมากี่เมตรโอเคครูก็ได้เขียนเลยว่าครูรู้อะไร ตอนนี้เราพิจารณาในช่วงขาขึ้นหรือขาลงลูก ขาลงนะครับเพราะว่าหนึ่งวิอยู่ในช่วงขาลง โอเคก็ u U ก็คือความเร็วต้นในช่วงขาลง ตรงไหนคือความเร็วต้นช่วงขาลง ก็คือตรงนี้ที่จุดสูงสุด U ก็มีค่าเท่ากับศูนย์เมตร ต่อวินาที นักเรียนจะจำสับสนนะครับ ถ้าคิดในช่วงขาขึ้นจะตรงนี้จะเป็น v v คือความเร็วปลายและจุดสูงสุดของช่วงที่หนึ่งนะครับ คือช่วงขาขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเรา คิดช่วงขาลง ตรงเนี้ย มันจะเป็นความเร็วตอนแรกเลย นะครับ ของช่วงขาลง ความเร็วตอนแรกก็คือตัว u นะครับ เพราะฉะนั้นณจุดสูงสุดความเร็วจะเป็นศูนย์นะครับ ต่อไปอันที่สอง นะครับ รู้อะไรครับ รู้ มันตกลงมาหนึ่งวิ นะครับ ตกลงมาหนึ่งวิ เพราะว่าบวกกันนี้จะเป็นสามวินะครับลูก อ่า รู้ที่นะครับ เราจะคำนวณว่ามันตกลงมาหนึ่งวินะครับ มัน ตกลงมากี่เมตรนะครับ รู้ทีก็หนึ่งวินาที อันที่สาม รู้อะไรลูก รู้ g เห็นไหมครับ รู้ g มีค่าเท่ากับ สิบเมตร ต่อวินาทีนะครับ ยกกำลังสอง อ่าทีนี้ ดูนะครับ หาอะไรลูก ครูต้องการหา s s ก็คือระยะทางที่ตกลงมาในหนึ่งวินาที s ก็คือ ระยะ ที่ ตกลงมา หนึ่งวินาที โอเค นะครับ แต่ s ที่เราต้องการหา ไม่ใช่คำตอบนะครับลูก s ที่เราหาเนี่ยที่ครูหาอยู่เนี่ยไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะว่าครูอยากรู้ว่ามันตกลงมากี่วิ แล้วค่อยมาลบกับยี่สิบเพราะว่าโจทย์ถามว่าจงหาว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาที ก้อนหินอยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ นะครับ สมมุติว่ามันตกลงมาห้าเมตร แต่โจทย์ถามว่ามันอยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ก็ต้องเอายี่สิบมาลบกับห้าก็จะเป็นคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้น s ตัวนี้ที่ครูต้องการหาไม่ใช่คำตอบนะครับ นะครับ โอเค เราจะมาหาว่ามันตกลงมาหนึ่งวิมันกี่เมตรก่อนนะครับ มี u มี t มี g มี s จะขาดตัว v ไปก็ใช้สมการที่หนึ่ง ก็จาก s เท่ากับ ut ลบเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง ก็แทนค่าไปนะครับ ก็จะได้นะครับ s เท่ากับอย่าลืมนะครับลูกครูบอกว่าอะไร การเคลื่อนที่ ลง นะครับ สู่ผิวโลกหรือเคลื่อนที่ตาม g ตัวแปรทุกตัวมันจะติดลบนะครับ ตัวแปรทุกตัวมันจะติดลบยกเว้น เวลากับ t นะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ต่อไป u มีค่าเท่ากับศูนย์ ต่อไป t t คือกี่วิหนึ่งวิอ่าศูนย์คูณหนึ่งได้อะไรลูก ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ไม่มีค่า ทีนี้อย่าลืมลูก ย้ำเลยอย่าลืม การที่วัตถุมันตกจากที่สูงปุ๊บตัวแปรทุกตัวมันจะติดลบเลยยกเว้นตัว g แล้วก็ตัว t เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูเขียนมาในโจทย์ ดูนะครับลูก t หนึ่งวิ t ห้ามติดลบเพราะเวลาไม่มีการติดลบ t ก็ไม่ติดลบ ศูนย์มีการติดลบไหมลูกที่จริง u ถ้าไม่ใช่ศูนย์จะมีติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์ไม่มีการติดลบนะลูกเพราะฉะนั้น ที่ครูเขียนสมการมาปุ๊บ แสดงว่า s ต้องติดอะไรลูก s เป็นระยะทางก็ต้องติดลบเพราะว่ามันมีทิศ ตามไว้ลูกถ้าเคลื่อนที่ตกลงจากที่สูงตัวแปรทุกตัวจะติดลบ ยกเว้น g และ t โอเคครูเลยใส่ลบไปอันนี้ไม่งงนะครับอธิบายไปแล้ว ต่อไปลบ เศษหนึ่งส่วนสอง กับ g มีค่าเท่ากับสิบแล้วก็หนึ่งยกกำลังสอง t มีค่าเท่ากับหนึ่งยกกำลังสอง สองตัดสิบได้รับ ห้า หนึ่งยกกำลังสองคือหนึ่งคูณกันสองครั้ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณห้าก็จะได้ห้าเพราะฉะนั้น ลบ s เท่ากับ ลบห้าเห็นไหมลูกมันมีเครื่องหมายลบอยู่ ลบเจอลบ ซ้ายขวามันจะตัดกันปั๊บ อ่า สรุปแล้ว s เท่ากับห้าเมตรเห็นไหมลูก สรุปแล้วหนึ่งวินาทีเนี้ย มันลงมากี่เมตรลูกมันลงมา ห้าเมตร แสดงว่าเหลืออีกกี่เมตรที่มันจะลงมาอีกหนึ่งวิ อีกสิบห้าเมตร งงไหมลูกมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดยี่สิบเมตร ใช้เวลาสองวิทีนี้วัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้หนึ่งวิมันลงมาแค่ห้าเมตร แล้วจากนั้นมันเหลืออีกเท่าไหร่ลูกสิบห้าเมตรมาถึงตกถึงพื้นเพราะฉะนั้นสิบห้าเมตรก็คือคำตอบ นะครับเพราะเวลาผ่านไปสามวินาที ขึ้นไปสองลงมาหนึ่งก็สามวินาที ก้อนหินจะอยู่สูงจากพื้นก็คือยี่สิบลบกับห้าก็เหลือสิบห้าเมตรนั่นเองโอเค ก็ตอบเลยลูก อ่าข้อนี้เลยตอบว่าดังนั้นนะครับ เมื่อเวลา ผ่านไป สามวินาที ก้อนหิน อยู่สูง จากพื้น อ่าอยู่สูงจากพื้น หล้นจอไหมครับ สิบห้าเมตร โอเค นะครับอันนี้คือคำตอบเห็นไหมครับลูก ครับ น่ะได้แล้ว ต่อไปโจทย์ข้อที่สองนะครับ โจทย์ข้อที่สอง โจทย์ถามว่า ไอ้เมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีก็คืออยู่ตรงเนี้ย มันมีความเร็วเท่าไหร่นะมีความเร็วเท่าไหร่ เราคิดถึงจุดนี้ถามความเร็วตรงนี้ตรงนี้คือความเร็วต้นช่วงขา ลงแสดงว่าตรงนี้ที่เราฟิกอยู่ มันก็จะเป็นความเร็วปลายนะครับความเร็วปลาย ถ้าเราคิดที่จุดไหนนะครับ ต้องการคิดที่จุดไหนจุดนั้นจะเป็นความเร็วปลายถ้าคิดที่จุดนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วปลาย นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วปลายเมื่อเวลาผ่านไปกี่วิลูกหนึ่งวินาทีของช่วงขาลงโอเค ผมก็จะหาเลยนะครับ ปั๊บลบอันนี้ออก อ่าลบออกละ ปั๊บ ลบออกแล้วนะครับลูก แคปหน้าจอไว้นะครับ โอเคเหมือนเดิมครูก็จะหาอย่างนี้ว่ามันมีความเร็วเท่าไหร่โจทย์ข้อที่สองนะครับ U T G หาอะไรลูก หา V V ก็คือ ความเร็วปลายเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งวินาทีของช่วงขาลง ความเร็วปลายนะครับความเร็ว ปลายก็คือความเร็ว ความเร็ว เมื่อ เวลา ตกลงมา หนึ่งวินาที โอเคครูอาจจะเขียนเอียงขึ้นนะครับ อ่า V ตัวนี้เป็นความเร็วปลาย ถ้าเราคิดจุดนี้จุดนี้ก็เป็นความเร็วปลายลูกแต่เผอิญว่าเราคิดที่จุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือความเร็วต้นตัวนี้จะเป็นความเร็วปลายนะครับเพราะมันเริ่มจากตรงนี้ ตัวนี้เราคิดถึงจุดนี้ก็ตรงนี้จะเป็นความเร็วปลายเมื่อเวลา ผ่านไปหนึ่งวินาทีนะครับหรือมันตกลงมาหนึ่งวินาทีนะครับโอเคมี U มี T มี G มี V แต่ที่จริงเรารู้ S แล้วก็คือห้าเมตรนะครับ S ของที่มันลงมานะครับหนึ่งวินะครับแต่ S ที่โจทย์ต้องการหาเนี่ยสูงตอบสิบห้าเมตรนะครับ โอเคใช้สูตรที่สาม จาก V เท่ากับ U ลบ จี ที ทำไมใช้สูตรที่สามอาจารย์เพราะมี U มี T มี G มี V แต่ขาดตัว S ไป นะครับก็ใช้สมการนี้โอเค V มีค่าเท่ากับ ศูนย์ลบ G มีค่าเท่ากับสิบ T ก็คือลงมาหนึ่งวิ หนึ่ง สิบคูณหนึ่งได้ สิบแต่อย่าลืมนะลูก เราคิดในช่วงขาลง อย่าลืมนะครับคิดในช่วงขาลงตัวแปรทุกตัวมันจะติดอะไรลูกติดลบยกเว้น G แล้วก็ T นะครับเพราะฉะนั้น V ที่จากสมการเนี้ย พอแทนค่าไป V ติดลบไหมลูกติดนะตัวแปรทุกตัวมันจะติดลบนะครับยกเว้น G กับ T สิบคูณหนึ่งได้ สิบ ศูนย์มีค่าไหมไม่มีค่าตัดออกเพราะฉะนั้นจะเป็นลบ v เท่ากับลบสิบ ซ้ายขวาติดลบเหมือนกันตัดออกปุ๊บเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ดังนั้นนะครับ V เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทีเห็นไหมลูกเพราะฉะนั้น เมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีนะครับสามวินาทีก็คือมันอยู่ในช่วงขาลงแล้ว ก้อนหินก้อนนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คืออยู่สูงจากพื้นสิบห้าเมตร เพราะว่ามันลงมา หนึ่งวิแค่ห้าเมตรมันก็เหลือสิบห้าเมตรซึ่งเป็นความสูงจากพื้น ก้อนหินก้อนนี้อยู่จุดนี้ มีความเร็วที่สิบเมตรต่อวินาที มันก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นจำไว้นะลูก ความเร็วนี้เป็นศูนย์ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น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 เรื่อยๆมาถึงตรงนี้สิบเมตรต่อวินาทีแล้วมันก็เมื่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงจุดเดิม ความเร็วจะเท่ากับ ความเร็วในการโยนวัตถุขึ้นไปนะครับก็คือยี่สิบเมตรต่อวินาที โอเคครับทั้งสองข้อก็ผ่านนักเรียนคนไหนไม่ถูกนะครับก็นักเรียน จดลงในสมุดนะครับเอาไว้ดูนะครับเพราะว่าเราเหลือการสอบ กลางภาคอีกสองเฟสนะครับอีกสองเฟสก็คือ อีกสองช่วงนะครับโอเคครับ ค่อยเจอกันครับลูก